ให้พี่หนุ่มทาย 8 ประเทศที่ได้มง Miss World มากที่สุดครับ
เวทีนี้เป็นของอังกฤษฉันว่า UK United Kingdom ต้องมีแหละ
ได้ไป 5 ครั้งครับ อยู่อันดับที่ 3
USA เขาก็ประกาศบ่อยนะ USA ก็ต้องได้
USA ก็เป็น 3 ครั้งร่วมเหมือนกันครับ อันดับที่ 8
ฉันว่า South Africa ก็ต้องอยู่
South Af 3 ครั้งครับ อันดับที่ 6
มหาอำนาจแห่งความงามเวเนซุเอลาและหนึ่งในนั้นแจ็คกาลีนอากิเลล่าซึ่งฉันเคยพูดชื่อเธอผิดไป
ได้ไป 6 มงครับผมอยู่อันดับที่ 2
จีนหลักจีนติดไหมเพราะว่าอย่างฉันจำได้ว่าจีนเนี่ยมี2คนแน่ๆคือจางซีหลินกับหยูเหวินเซียเก่ากว่านั้นมีไหมเธอ
ไม่ติดครับผมน่าจะมีแค่ 2 คนนั้นเลย
ต้องมีนี่ด้วยโทนี่แอนซิงจากจาไมกา Miss World 2019 ชนะ talent จากการร้องเพลงฉันว่าต้องมีอีกจาไมกาต้องมี
มี 4 ครั้งเลยฮะ เป็นอันดับ 4
ไปที่อันดับหนึ่งนะลิต้าไอชวายารายเดียนาเฮเดนปริยังกาโชปายุกตามุคีและมานุชิอินเดียที่หนึ่งแน่ๆ
ตามนั้นเลยครับ
ถ้าชอบฝากติดตามด้วยนะ